นี่ครับตอนนี้ แม่พึ่งครับ
ว่าง
ว่างๆจัดครับนี่ครับ
ๆไม่ต้องทำอะไร
กินอะไรอีกเนี่ย
ไอ้ตำมะยมใส่กล้วยใส่มะเขือ
เหรอมันก็เป๊กคนเดียวเนี่ยนะ
ไปคนเดียว
บรรยากาศได้เหลือเกินนะครับ อากาศเย็นๆครับสบาย
ยังไม่ได้หยุดกิน
ๆ ตำกล้วยใช่ไหม
ตำกล้วยใส่มะยม จะหั่นกล้วยใส่
กล้วยครับ
สัก3 ลูก กล้วยดิบนะ
มะยมนี่เพิ่งเก็บมาใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งเก็บมา
มะยมครับนี่ครับต้นที่นาครับ
แล้วก็ตำกล้วย
ตำอยู่หน้าบ้านเลยนะครับนี่
บรรยากาศชิวๆ
บรรยากาศ นี่ครับตำอยู่หน้าบ้านเลย
ไม่ต้องทำอะไรกิน
นี่ครับ
พักผ่อนอย่างเดียว
<laughs>
นี่คือพักผ่อน
กินกับนอนครับ
อันนี้เรียกว่าพักผ่อน พักผ่อน ร่างกาย สูดอากาศ เหมือนแบบ อะไรนะธรรมชาติบำบัดล่ะ ออกจากเมืองหลวงมาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ
นี่ครับ
สบาย
บรรยากาศการตำ
ชิวๆเลย
หนาวแล้วเนี่ยขนาดนี้บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ยอากาศเย็นมากเลย จะ 4 โมงแล้วครับหนาวลม
บอก
วอยๆแต่ก็ไม่หนาวมากนะครับอากาศเย็นสบายครับ
ดูแล้วก็ใส่มะยม
นี่ครับมะยมครับ
ใส่มะยมลงไป
ใส่มะยมเข้าไป นี่ครับ
มะยมใส่อีก บ้านเรามีทุกอย่าง ถ้าอยู่กรุงเทพก็ ต้องซื้อเขา อันนี้เก็บ มะยมก็อยู่บ้าน กล้วยก็อยู่บ้านมะเขืออะไร มีหมดทุกอย่าง
ครับตำเข้าไป
กรุงเทพซื้อทุกอย่าง
สีสันเริ่มมาครับตอนนี้ ใส่ปลาร้าไหม
ใส่
ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ
อีกหน่อยให้มัน
ทำเป็นกับแก้มใช่ไหมเนี่ย
ตัด
นั่งซดอยู่คนเดียวครับเนี่ยบรรยากาศมันได้ครับ ส่วนผม เป็นฟองแบบนี้ไม่ถึงครับต้องเป็นพวก40ถึงจะอยู่ครับ อากาศแบบนี้กินยังไงก็
ก็ใส่มะเขือ
ไม่แห้งครับกินได้ตลอด
ใส่มะเขือ
อะไรนี่ก็มะเขือคืนอ่ะ
ใช่
นี่ครับมะเขือคืน มีทุกอย่างครับอยากจะกินอะไรนี่ครับ มีพร้อมครับนี่ผักสวนครัว กงมะละกอ ครับ นี่ครับดูบรรยากาศลมครับลมโหลมพัดครับดูครับ นี่ครับ มาดูแม่พึ่งตำกันต่อ
หืม ไม่ใช่นี่
ตำกล้วยครับ ใส่มะเขือเยอะจัง
มะเขือไหม้สี่ลูก สี่ลูก ใส่มะเขือลงไป แล้วก็ น้ำตาล
น้ำตาลแบบนี้เลย
ใช่น้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
ไม่ปี๊บก็ได้ทรายก็ได้
ไม่ต้องปี๊บแล้วครับ
แล้วก็มะนาว
มะนาวครับใส่ลงไป
มะนาวครึ่งหนึ่ง
กินก็กินไม่กินก็โยนทิ้งไปครับกินไม่ได้ <laughs> นี่ครับ แต่แซ่บแน่นอน
ชูรส
ผงนัวครับนี่ผงนัว
ผงนัว พอประมาณ
โอ้ยไม่พอประมาณแล้วนี่เยอะแล้วครับเยอะแล้ว
ตาม ไม่ไม่ ตามประมาณ
<laughs> ครับตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลา นี่ครับขาดไม่ได้ครับนี่ครับ
ปลาร้า
ปลาร้าครับนี่ ปลาร้า
แล้วก็จะใส่ปูดองด้วยนะ
ขวด ใส่อีปูด้วยเหรอ
ปูนาดองใช่
เอาแล้วครับตอนนี้ให้พึ่งครับเอา นี่ครับ ขั้นตอนตำ
ใส่ปูไปแล้วนะ
เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดครับ เดี๋ยวลงคลิปต่อเนื่องไปเลย นี่ครับ สีสันมาแล้วครับ
น่ากินมาก
ดูครับ ดูครับ เป็นยังไงครับเนี่ยชิมก่อน
อืม
หวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก มาหนึ่งนึงพอ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ตำกล้วยครับ
อร่อยมาก
ตำกล้วยใส่มะยมนี่ครับปั๊ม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 
ใส่จานเลย
นี่ครับสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อื
เนี่ย
ม
นี่ครับ
อร่อยมากเลย อืม ระเบียงนะ
โอเคครับผม นี่ครับ หวานเจี๊ยบ โอเคครับสวัสดีครับ